นี่เป็น key man สำคัญร่วมกับ key man สำคัญของฟากเราคือหัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดครับ เพราะฉะนั้น คอร์ส หรือ รูปแบบการฝึกอบรมที่เป็นการเฉพาะทาง เราจะมีการฝึกอบรมหัวหน้าสำนักงานจังหวัดกับผอ.การเลือกตั้งก่อนการเลือกตั้ง1ครั้งครับ เพื่อทำความรู้จักกัน เพื่อเข้าใจแล้วก็จับไม้จับมือเพื่อส่งต่อในการไปภารกิจต่างๆร่วมกัน1ครั้งฮะตรงนี้อาจจะไม่ต้องกังวลฮะเพราะจะมีการทำเวิร์กช็อปแน่นอนเกิดขึ้นให้เราทำงานก่อนวันเลือกตั้งจริงๆ 3 การจัดเตรียมบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้งตอนนี้เนี่ยสำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาติได้จัดเตรียมแล้วก็นำรายชื่อไป เขาเรียกไป clearing นะหรือ cleansing เรียบร้อยแล้วกับสำนักการทะเบียนในเบื้องต้นนะขีดเส้นใต้ เราจะมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง อยู่ประมาณ17ล้านคนเศษนะครับท่าน เพราะฉะนั้นเนี่ย ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเริ่มจะชัดแล้วเดี๋ยวบัญชีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเราก็จะต้องแจกจ่ายไปตามจังหวัดต่างๆด้วยว่าจังหวัดท่านมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งกี่คน และแบ่ง รายละเอียดย่อยไปถึงอำเภออีกนะครับว่ามีอำเภอละกี่คนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งตรงนั้นท่านก็จะทราบพร้อมกันทั่วประเทศและทุกจังหวัดด้วย ต่อไปครับเป็นการจัดตั้งศูนย์สนับสนุนและประสานการเลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดส่วนกลางเราออกคำสั่งตั้งแล้วนะครับท่านเลขาตั้งแล้วตอนนี้เราได้มีหนังสือเวียนไปยังส่วนภูมิภาค จังหวัดทุกจังหวัดแล้วอันนี้ก็ขอความกรุณารบกวนด้วยนะครับว่าถ้าท่านตั้งศูนย์ตรงนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยทางเราก็จะได้แจ้งไปยังกรมการปกครองว่าผอ.ศูนย์เลือกตั้งผอ.ศูนย์ประสานงานการเลือกตั้งประจำจังหวัดของเราเนี่ยมีชื่ออะไรบ้างมีเบอร์โทรอะไรบ้างซึ่งตรงนี้ทางผมต้องประสานงานกับกรมการปกครองเพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวัดใดที่ยังไม่ได้ดำเนินการแต่งตั้งนะครับเนาะก็ขอความกรุณาด้วยนะครับเนาะเร่งเพื่อโปรดพิจารณาช่วยกันนะครับตรงนี้สัปดาห์หน้าผมคิดว่า77จังหวัดน่าจะพร้อมสมบูรณ์ได้นะครับนะถ้าติดปัญหาจริงๆเนี่ยให้ท่านทำรายงานขึ้นมาที่ท่านเลขาธิการได้เลยครับเผื่อท่านเลขาธิการจะลงไปช่วยหรือให้รองหรือผู้ช่วยลงไปช่วย ในการประสานความร่วมมือนะครับ ต่อไปครับ ในช่วงที่มีการประกาศให้มีการเลือกตั้งเนี่ย ในส่วนนี้เนี่ยเราจะมีการประชุมคณะกรรมการต่างๆที่ตั้งขึ้นตามข้อ16คือซุปเปอร์บอร์ดเราประชุมไปแล้วครั้งที่1ส่วนการประชุมบอร์ดระดับจังหวัดหรืออำเภอเนี่ยเมื่อคำสั่งออกแล้วนะครับนะผมจะมีการประชุมผ่านซูม1ครั้งหรือ2ครั้ง โดยในครั้งที่1ที่ผมวางแผนไว้ก็คือการประชุมร่วมกับผู้อำนวยการการเลือกตั้งครับท่านกับหัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดทั้ง77จังหวัดผมจะมีการประชุมผ่านซูมเพื่อโหมโรงอีกครั้งหนึ่งก่อนในการทำความร่วมมือและรู้จักกันนะครับแล้วก็เมื่อได้รับงบประมาณมาแล้วเนี่ยเรามีการประชุมที่กรุงเทพหรือจังหวัดที่เหมาะสมตามที่ท่านเลขาธิการเห็นสมควรอีกครั้งหนึ่งในรอบที่เป็นการเจอกันแบบ physical หรือตัวจริงเจอกันเลยนะครับเราจะเจอกันแบบ onsite ตรงนั้นอีกครั้งหนึ่งด้วยแต่ออนไลน์เนี่ยแผนผมเมื่อทุกจังหวัดครบแล้วนะครับ คำสั่งออกครบแล้วเนี่ยผมจะเชิญประชุมผ่านออนไลน์เมื่อเงินยังไม่มาเพื่อทำความเข้าใจและก็ตอบข้อซักถามอะไรต่างๆร่วมกันนะครับตรงนี้ก็จะมีกรมการปกครองมาร่วมด้วยมีคณะกรรมการการเลือกตั้งมาร่วมกับเราด้วยในส่วนกลางที่จะประชุมร่วมกับจังหวัดและก็ผู้อำนวยการการเลือกตั้งนะครับ ในส่วนต่อไปก็เป็นเรื่องของการ
ของพี่ไกลเกิน
ประกาศให้มีการเลือกตั้งตรงนี้ก็จะเป็นบทบาทหน้าที่ของท่านเลขาธิการสภาเกษตรกรแห่งชาติเหมือนกันครับเมื่อท่านจะประกาศได้ต่อเมื่อเราจะต้องมีการประชุมแบ่งเขตแบ่งหน่วยให้ชัดเจนก่อนนะครับแล้วก็กำหนดสถานที่ในการรับสมัครเลือกตั้ง จนถึง คุณสมบัติต่างๆเมื่อได้ครบถ้วนแล้วเนี่ยท่านเลขาธิการสภาเกษตรกรแห่งชาติจะประกาศนะครับให้มีการเลือกตั้งทันทีตามที่ระเบียบกฎกำหนดไว้ในข้อ 6 นะครับในส่วนนี้นะครับ ระฆังยกที่ 1 ผ่านไปแล้วระฆังยกที่ 2 จะเป็นเรื่องของเมื่อท่านเลขาประกาศเกี่ยวกับการให้มีการเลือกตั้งแล้วเนี่ยนะครับบทบาทต่างๆก็จะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นการฝึกอบรมเจ้าหน้าที่ การประชุม super board การประชุมบอร์ดระดับจังหวัด การประชุมบอร์ดระดับอำเภอ การประชุม อบรมพนักงานเจ้าที่ของสำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาติ นะครับเมื่อเราได้รับงบมาแล้วเนี่ยเราจะทำการอบรมต่อเนื่องกันเลยฮะ2 คืน 3 คืน 4 คืนแล้วแต่ความเหมาะสมตรงนี้แต่น่าจะมีการมาเจอกันทั้งหมดพร้อมกันทีเดียวเลยนะครับทั่วประเทศเพื่อ อะไรบ้างเพื่อทำเวิร์กช็อปแล้วก็ สอบถามซักถามข้อสังเกตข้อสงสัยทุกหน่วยให้เคลียร์ หลังจากนั้นก็จะกระจายกำลังกันไปทำงานในแต่ละจังหวัดโดยมี center อยู่ที่ศูนย์กลางที่จะเป็นพี่เลี้ยงคอยตอบข้อหารือต่างๆด้วยนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยฮะผมก็ เล่าให้ฟังในส่วนของก่อนการเลือกตั้ง แต่ในส่วนของก่อนการเลือกตั้ง
ดูดิ อ๋ออัดอยู่เหรอ
เมื่อบทบาทในเรื่องของการประกาศสำเร็จเรียบร้อยแล้วท่านเลขาประกาศแล้วนะฮะบทบาทสำคัญ
นั่นแหละได้5 นาทีแล้ววางเถอะ
ที่ต่อจากท่านเลขาก็คือท่านผู้อำนวยการการเลือกตั้งที่ผมบอก
เดี๋ยวส่งยากอีก